ก็เป็นการคบหาดูใจกันมานานหลายปีสำหรับคู่ของฮั่น อิสริยะกับจียอนนะคะ หลายคนก็ลุ้นข่าวดีกับแผนการวิวาห์ของทั้งสอง แต่ล่าสุดทั้งคู่ก็จูงมือกันมาเปิดใจเล่าถึงความรักที่เริ่มต้นจากความเกลียด โดยฮั่นเนี่ยเผยว่าอุ้ยก่อนจะมีความรักเกิดจากความเกลียดก่อนนะครับ และจียอนก็เสริมว่าเราเจอกันครั้งแรกในซิทคอม แล้วฉากแรกที่ต้องเข้าด้วยกันก็คือจูบกันเลย แล้วเขามาจูบจริง มีอะไรโผล่เข้ามาในปากด้วย พอหนูจะเดินออกเขาก็ตีก้นหนู ซึ่งในบทเนี่ยไม่มีเลยนะ หนูตกใจมาก ฮั่นก็เล่าต่อว่าพอคัดเสร็จฮั่นก็ขอโทษ จียอนก็ด่า อีสัตว์เลื้อยคลานนะนะคะ ซึ่งมันเป็นโมเมนต์แรกที่เราไม่โอเค แต่ในปัจจุบันทุกวันนี้เราจับมือต่อสู้เรื่องซึมเศร้ามา โดยฮั่นเองนั้นก็เคยนึกถึงช่วงเวลาที่แบบอยากจะจบชีวิตตัวเองนะคะ ก็ค่อยดูแลกันและกันมาจนมาถึงวันนี้ได้ ซึ่งในช่วงแรกของการรู้จักกันเนี่ยอาจจะเกลียดกันนะ แต่ในวันนี้ก็รักและเข้าใจกันดีค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ